ไขข้อสงสัย นับเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่เอ่อล้นไปด้วยพลังงานแห่งความรักและความสุขจริงๆสำหรับโมเมนต์เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานสุดโรแมนติกที่ไฮโซบิ๊กอัครวัฒน์คงสิริการตั้งใจทำขึ้นเพื่อการันตีรักมั่นแด่ผู้หญิงที่รักเมย์ พิชญ์นาฏสาขากรหลังทั้งคู่ใช้เวลาคบหาดูใจกันมานานกว่าสี่ ปี ซึ่งหลังจากที่ข่าวดีดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ลงบนโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กโดยมีถ้อยคำอวยพรยินดีทั้งจากแฟนคลับเพื่อนพ้องคนสนิทและคนใกล้ชิดส่งตรงมาถึงว่าที่คู่บ่าวสาวคู่ใหม่ของวงกันอย่างล้นหลามแล้ว ล่าสุดเมย์ พิชญ์นาฏก็ได้ถือโอกาสดีเขียนข้อความบอกเล่าเบื้องหลังการถูกเซอร์ไพรส์ครั้งนี้ผ่านอินสตาแกรม เอ็ม เอ วาย พี ไอ ที ซี เอช วาย ว่าเพราะอะไรเสื้อผ้าหน้าผมของเจ้าตัวถึงได้พร้อมแป๊ะตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าก่อนจะกล่าวคำขอบคุณอย่างสุดซึ้งต่อเพื่อนเพื่อทุกคนที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในวันสำคัญของเธอและว่าที่สามีไฮโซบิ๊กด้วย เป็นอีกหนึ่งวันที่ยุ่งมากๆจนไม่ได้เอะใจอะไรเช้ามีถ่ายปกหนังสือก็เลยได้แต่งหน้าสวยและเฟียสก็มาดูแลที่กองแถมเอาชุดเดรสสีขาวมาฝาก ถามว่าวันนี้พี่มีไปไหนต่อที่ไหนไหมช่วยเอาไปใส่รีวิวให้หน่อย ในใจคิดว่าวันนี้เป็นวันครบรอบสี่ปีพอดีและตอนเย็นแฟนจะพาไปดินเนอร์ก็เลยเอามาใส่ซะเลยก็จะสวยๆไปดินเนอร์กันสองคนสุดท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาเซอร์ไพรส์มาแอบมารอทั้งร้อนทั้งยุงมากันเยอะมากช็อกมากก